สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตะยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู โฉนดครุฑแดงครับ8ไร่32ตารางวานะครับแปลงนี้นะมันมี2โฉนดนะครับรวมแล้ว8ไร่3งาน32ตารางวานะครับ เส้นทางเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางก่อนนะครับเนี่ยเส้นที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันเชื่อมต่อมาจากเส้น3492คือเส้นนี้ครับนี่ นะครับเมืองไทยลิสซิ่งเนี่ยเส้น3492แยกเข้ามาเนี่ยครับ ประมาณสัก200 เมตรได้ครับก็มาถึงแปลงที่ดินเราเนี่ย นะครับเนี่ยแปลงนี้เลยนะครับนี่ส่วนเส้นนี้นะสามารถไปเทศบาลหนองตากยาได้ห่างจากเทศบาลหนองตากยาเนี่ยประมาณ4กิโลห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ4กิโลนะครับเทศบาลเนี่ยมีความเจริญอยู่ตรงนั้นมี เซเว่นมีตลาดนัดนะครับ ตรงนั้นน่ะมีอนามัยด้วยนะครับห่างจากที่ดินน่ะ4กิโลห่างจากกาญจนบุรีอ่ะประมาณ28กิโลนะครับเนี่ยก็ไปเส้นนี้นะครับห่างจากอำเภอท่าม่วงอ่ะประมาณ25กิโลนะครับห่างจาก กรุงเทพสายใต้น่ะประมาณ128กิโลนะครับผม เดี๋ยวผม จะเข้าเรื่องที่ดินกันเลยนะครับเนี่ยแปลงนี้เลยนะครับมันเป็นไร่อ้อยแล้วก็มีบ่อบาดาลอยู่ในแปลงที่ดินเราด้วยจุดกำหนดหลักเขตเริ่มทางซ้ายมือเนี่ยที่ติดกับบ้านคนเนี่ยนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่รถอ้อยกำลังมานี่เราหลีกเขาหน่อยนึงนะครับอ่ะจุดกำหนดหลักเขตเราเริ่มตรงนี้ครับ เนี่ยด้านซ้ายมือครับผม ด้านซ้ายมือนะครับเฉียดบ้านเขาไปเนี่ย นะครับ มันรวมทั้งหมดตรงนี้มันมี2โฉนดในแปลงที่ดินเนี่ยนะ เป็น8ไร่3งาน32ตารางวาขายอยู่ที่2,800,000นะครับเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ไร่ละ350,000 บาทแปลงนี้เป็น แปลงที่เจริญอีกแปลงหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ เจริญมากเลย โอเคเดี๋ยวผมบอก หน้ากว้างของที่ดินก่อนนะครับจากจุดตรงนี้นะยิงตามถนนไปเนี่ย หน้ากว้างของที่ดินตามถนนเนี่ย57นะครับส่วนซ้ายมือที่เลาะ ต้นกล้วยเข้าไปยาวไปข้างในเนี่ยนะครับ ยาวเข้าไปข้างในเนี่ยนะด้านขวามือนะครับ246ส่วนบ้านซ้ายมือเนี่ยที่เฉียดบ้านไปเนี่ย มัน234ตัดอยู่ที่ข้างหลังอ่ะ46นะครับส่วนทิศเนี่ยเรามองเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นทิศเหนือทิศใต้อยู่บนทางเนี่ยครับซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกนะครับขวามือเป็นทิศตะวันออกนะครับไฟฟ้าประปามีนะครับเนี่ยแปลงนี้นะครับแล้วเขาก็มีบ่อบาดาลให้1ลูกด้วยนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลย นี่แล้วก็มีไฟทางด้วยนะครับ ความเจริญมีนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ยนะหมู่บ้านเขาเรียงรายหมดเลยนะครับส่วนตลาดของที่ใกล้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย3492ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นตลาดนะครับคือเป็นชุมชนหมู่บ้านมีโรงเรียนอยู่ด้วยนะ เขาเรียกวัดหนองสองห้องที่อยู่ตรงนี้มีวัดใกล้ๆเนี่ยนะครับไม่ถึงกิโลครับ500 เมตรได้มั้งเนี่ยออกไปเนี่ยไปถึงวัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแปลงที่ดินเราก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทางขวามือ นะครับทางขวามือเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง แล้วก็มีต้นกล้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเนื่องกันตรงที่ว่า ตรงนี้ครับเป็นจุดกำหนดหลักเขตด้านขวามือนะครับเห็นไหมที่อยู่ในดงไผ่เนี่ยแล้วก็จะมีบ่อน้ำตรงนี้ ท่านเจ้าของที่เนี่ย ถ้าท่านใดซื้อแปลงนี้นะครับเขาจะแบ่งจากหลักหมุดตรงนั้นนะครับ หน้ากว้างประมาณ6 เมตรทำทางสาธารณประโยชน์เพื่อเข้าแปลงที่ดินของเขานะครับ แปลงที่ดินของเขาจะมีอยู่9 ไร่ทางด้านขวามือนะครับที่ตัดอ้อยนะครับเพราะว่าเขาจะมีด้านในเนี่ยมันจะกลายเป็นที่ตาบอดเขาจะทำเป็นทางเนี่ยกว้าง6 เมตรเข้าไปลึกเนี่ยประมาณ80นะครับไปถึงที่ดินเขาอยู่ด้านใน แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเหลือเท่าไหร่เราก็มาว่ากันว่า เหลือกี่ไร่เท่าไหร่ไร่เนี่ยแล้วก็มาตกลงกันว่าจะซื้อกันเท่าไหร่เรื่องราคาก็มาตกลงกันได้อีกนะครับนะแปลงนี้นะครับด้านหลังน่ะ8 ไร่น่ะมันจะเห็นทิวอ้อยอยู่ตรงกลางนั่นนะครับก็ประมาณนั้นน่ะมันจะตัดอยู่แถวๆนั้นนะครับ8 ไร่ ก็ประมาณนี้ครับแปลงนี้ สนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับ 061-478-2939 หรือ ID Line ผมก็ 061-478-2939 เช่นกันนะครับแปลงนี้อยู่ในความเจริญนะครับอันเนี้ยทางเนี้ยไม่ใช่ทางคอนกรีตนะเป็นทางลาดยางเลยแสดงว่ามันเป็นทางรองของ ทางใหญ่ที่จะไปได้หลายทางได้หลายหมู่บ้านนะครับ เนี่ยก็คือมันเจริญแหละเส้นเนี้ยแปลงเนี้ยนะครับสนใจก็ลองทักเข้ามาผมดูนะครับโอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ